ช่วงนี้เป็นยาม ช่วงโควิด เที่ยวเพ่นพ่านไม่ได้ นะครับ พวกเราหลายคนก็ไม่กล้าจะออกจากบ้าน นะครับ เดี๋ยวลุงพ่อจะให้นะครับพาเที่ยวป่ากันไปดู ของเก่าๆแก่ๆ เป็นการ บันทึก เหตุการณ์ไว้ เผื่อลูกหลานรุ่นหลัง จะได้ รู้นะครับ ว่าสถานที่ที่ลุงพ่อพาไปนี่ เป็นสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน นะ ซึ่ง เมื่อก่อนนี่ มันมีร่องรอยเป็นป่าเป็นอะไร ตอนนี้นี่ ร่องรอยเหล่านั้นน่ะ มัน สูญหายไป อยู่เรื่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลุงพอจะพาพวกเรา ดูนะครับ หนองจับช้าง นะ หนองจับช้างนี่อยู่ใน พื้นที่ของหมู่ที่ 6 บ้านลูกเดือน ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่ง พื้นที่อยู่ในครอบครองของ อีกส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งอยู่ในครอบครองของ อาโอมจักรวุฒิเรืองใจ อยู่ในสวนของอาโอม ซึ่งเป็นมรดกตกทอดกันมานะครับ ซึ่ง เป็นหนองน้ำใหญ่นะครับอยู่ริมคลองศก นะครับเราจะพาไปดูว่าหนองจับช้างนี่ มัน เป็นยังไงแล้ว สมัยลุงพอเด็กๆนะครับ มีน้ำเขียวดิกๆนะครับเขียวดิกๆแล้วก็ มีปลาชุกชุมนะมีปลามีหอยอะไรชุกชุม นี่สภาพที่เห็นนะครับก็คือสวนอาโอม นะครับมีการปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ปลูกยางพารา และก็ปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งก็หลายปีแล้วนะครับสมัยลุงพ่อเด็กๆปู่เนตรกับย่าอิ่วนะครับพ่อแม่ ของลุงพ่อเนี่ย จะปลูก เงาะพันโรงเรียนนะครับเป็นเงาะโรงเรียนที่พันล่อนกรอบอร่อยหวานอร่อย ตอนนี้เอาก็โค่นทิ้งเกือบหมดแล้วนะครับ มาปลูกเป็นยางพารากับปาล์มน้ำมัน นะนี่ก็คือสภาพของ หนองจับช้างนะครับ ดูทิวนะ ทิวหนองจับช้างนี่ เห็นไหมครับ แล้วที่เห็นข้างหน้าโน้นนะครับ ก็เป็นคลองศกนะครับที่เห็นไกลๆหน่อยนะครับเป็นคลองศก นะ นี่สันนิษฐานว่าเป็นหนองจับช้างเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่า อดีตน่าจะเป็นร่องของคลองศกที่เปลี่ยน และเปลี่ยนทิศทางเมื่อก่อนน่าจะ มาตามร่องนี้เพราะว่าดูนะครับมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ นะครับ นี่ หลังปอนี่เป็นหนองจับช้างนะครับ แล้วก็แต่มันก็เป็นชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นร่องคลองศกในอดีตหลายๆร้อยปีนี่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทีนี้น้ำก็เลย ขังเป็นบางช่วงให้กลายเป็นปลักเป็นหนองนะครับ ช่วงนี้เวลาน้ำท่วมน้ำจะเข้าถึงนะครับน้ำจะเข้าทางร่องนี้นะครับ สังเกตได้ว่าบริเวณนี้ ปลูกผักปลูกอะไรสมัยลุงพอเด็กๆนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ย จะมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ นะครับ ดูนี่ ตัว ไคลแม็กหรือตัวจุดใหญ่ของ หนองจับช้างนะครับ สวนอาโอมคงจะไม่ได้ตัดหญ้านานนะก็คงจะรก นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นี่คือหน้าแล้งนะครับหน้าที่น้ำขาด เราสามารถที่บุกลงมาดูถึงตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยแต่ถ้าสมัยลุงพอเด็กๆถึงหน้าแล้งก็แถวนี้จะมีน้ำเยอะนะครับ หนองจับช้างนี่สันนิษฐานนะครับ ประวัติเดิมเนี่ยสันนิษฐานว่า เมื่อก่อนนี่มีป่ามีอะไรเยอะนะครับมีป่ามีอะไรเยอะแถวนี้เป็นป่าทั้งนั้น นะครับคาดว่า มีคนมาทำไม้ซุงนะครับ มีคนมาทำไม้ซุง แล้วก็ ล่ามช้างไว้และเกิดหลุดนะครับหลุดก็เที่ยวตามหา นะ แล้วก็ช้างมาเล่นน้ำอยู่แถวแถวนี้นะครับ แถวแถวปลักแถวหนองนี้ เขาก็เลยเรียกติดปากว่าหนองจับช้างนะครับหนองที่เขาจับช้างสภาพ ที่ลุงวอเด็กๆเนี่ยมันก็เป็นป่าอยู่แล้ว นะ ไม่มีใครปลูกอะไร เหมาะสำหรับ มีอาหารช้างซึ่งเป็นไม้ไผ่เป็นหญ้าเป็นอะไรที่กล้วยป่า อาหารสมบูรณ์แล้วก็มีน้ำในช้างก็กินแล้วก็ลงเล่นน้ำนะเขาก็เลยจับช้างได้เพราะช้างนี่ถ้าลงในที่หล่มเยอะๆนี่ ก็ไปไม่รอดเหมือนกันเนื่องจากเป็นสัตว์ใหญ่ที่น้ำหนักเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นที่มาของหนองจับช้างก็ได้ นี่ก็คือ ที่ที่ลึกส่วนที่ลึกที่สุดของหนองจับช้างแล้ว นะครับตอนนี้น้ำเหือดหายไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็น ตั้งสองฝั่งขนาบด้วยธาตุไฟนะพืชธาตุไฟ เพราะฉะนั้นธาตุไฟนี่จะกินน้ำเยอะนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อก็จะให้เราได้ดูกันนะครับว่าหนองจับช้าง สภาพมันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือ หนองจับช้างส่วนที่ลึกที่สุดแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับไม่มีน้ำแล้วเพราะเป็นช่วงหน้าแล้ง นะครับช่วงหน้าแล้ง เป็นหนองที่สวยงามนะครับ บริเวณนี้ปู่เนตรก็เคย ขุดนะครับใช้รถแทรกเตอร์หรือว่ารถแมคโครจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นแทรกเตอร์สมัยนั้นแมคโครไม่มี ขุดให้มีน้ำเยอะเมื่อก่อนก็มีการมาตกปลามี การงมหอยโขงหอยขมกันเยอะแยะนะครับ จริงๆแล้วหนองจับช้างนี่นะครับเดี๋ยวลุงพอจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ดูทิวยาวไปจนถึงของยายทานะ ยายทาก็คือที่ติด กับ ของยายอิ้วนะครับตอนนี้อยู่ในครอบครองของ ลูกชายของ ยายทานะครับ ซึ่งก็ปลูกปาล์มน้ำมัน แล้วก็ยาวไปนู่นแหละนะครับเมื่อก่อนมีน้ำทั้งนั้นที่ลุงพอยืนอยู่นี่ก็มีน้ำ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ในส่วนของยายทา ที่เป็นหนองจับช้างนะครับ ที่เป็นหนองจับช้างซึ่งก็ถ้ามีเป็นหน้าน้ำนี่ก็อาจจะมีน้ำมีอะไรมาอยู่เมื่อก่อนนี่ตรงนี้นี่น้ำลึกมาก ก็บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางแรงเป็นหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ขี้เยี่ยวก็ไม่ได้นะจะโดนเจ้าที่เจ้าทางทักทอ แล้วก็น้ำลึกมากนะครับ น้ำลึกมากแล้วก็มีกุ้งหอยปูปลาชุกชุม นี่คือร่องพระเอกนะจริงๆแล้วมัน มีอยู่หลายร่องไปสังเกตดูนะพื้นที่สวนปาล์มของอาหม จะเป็นร่องแล้วก็ นี่แหละ จะยาวไปข้างหลังนี้เลยไปออกนะไปออกที่คลองศกนะครับ ไปออกคลองศก ซึ่ง ที่ลุงปอกวาดให้ดูนั่นคือทิวคลองศกนะครับ นั่นคือทิวคลองศก ซึ่งหนองจับช้าง เขาเรียกว่าเป็นที่ที่น้ำตายนะ พอน้ำ แห้งตีถ้าไม่ใช่ฤดูฝนนี่น้ำตายทีนี้เรามาดู พืชพันธุ์ นะพันธุ์พืช ที่อุดมสมบูรณ์ของหนองจับช้างนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือหญ้านะครับ หญ้าก็คล้ายกับกระสังหญ้ากระสังหรือว่าไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหญ้าอะไร นะแล้วก็เป็นหญ้าปล้องอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เรียกหญ้าปล้องชื่อจริงๆไม่รู้หญ้าอะไร นะครับ นี่ก็คือหญ้าดั้งเดิมนะครับดั้งเดิมแล้วก็เห็นไหมจะมีต้นคล้าต้นคลุม นะต้นคล้านะครับ เยอะมากนะครับอยู่ในหนองพวกนี้ก็คือ พืชพวกนี้จะขึ้นในที่ซับน้ำนะครับป่าพรุที่ซับน้ำแล้วก็เห็นไกลๆก็จะเป็นกล้วยป่านะครับกล้วยป่าแล้วก็หญ้าใบฝอยหรือหญ้าราดนะครับ หญ้าใบฝอยหรือหญ้าราด พวกนี้เป็นอาหารสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์มากนะ ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงกวางเลี้ยงแพะนะสัตว์เคี้ยวเอื้องนี่เหมาะที่สุดนะครับแล้วก็มีบุกด้วยนะครับ มีบุกด้วยซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ปู่เนตรก็มาขุดหัวบุกไปขุนหมูนะสมัยก่อนเนี่ยว่าอาหารซื้อยาก หาซื้อยากต้องไปนู่นในตัวเมืองพุนพินนู่น ทีนี้หาซื้อยากมันไกลจากบ้านลุงผอ.ตรงนี้ประมาณ 8-90 กิโลเมตร มันก็ไกลนะครับก็เอาบุกนี่แหละนะครับ บุกเนี่ย หัวมันนะครับหัวขุดหัวใหญ่ๆ ใหญ่มาก เอาไปต้มให้หมูกินนะ แล้วก็ต้นอ่อนๆของบุกเนี่ยก็ หมกไฟนะครับหมกไฟ หมกไฟจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ทีนี้นี่ดอกของต้นคล้านะครับ ดอกต้นคล้าสวยงามสีขาวสวยงามแล้วก็มีลูก นะครับนี่ก็คือพืชที่ขึ้นบริเวณ หนองจับช้าง ไม่เห็นมานานแล้วนะครับลุงผอ.พยายามหามันเป็นสมุนไพรเหมือนกันก็คือต้นทงเทง นี่เห็นไหม ชื่อปลากลางนะครับต้นทงเทง ชื่อภาษาบ้านลุงผอ.ก็เรียกว่าลูกพุงพิง นะครับลูกพุงพิงหรือต้นทงเทง นะเป็นสมุนไพรเหมือนกันเดี๋ยวอารมณ์ดีๆหาข้อมูลหน่อยเดี๋ยวลุงผอ.จะมาทำสักคลิปเผื่อพวกเราได้ใช้ประโยชน์นะครับ นี่ขึ้นบริเวณหนองจับช้างทั้งนั้นนะครับหนองโบราณตั้งแต่ลุงผอ.เกิดมาก็มีหนองนี้แล้วแล้วก็บอกว่าอย่าขี้อย่าเยี่ยว ปู่เนตรมาทำสวนเงาะสวนมะพร้าวอยู่ตรงนี้ ตอนที่ ซื้อที่ใหม่ๆนะ ไม่ได้เป็นที่จับจองนะครับปู่เนตรมาซื้อ นะครับ ก็โดนสั่งห้าม นะครับห้ามขี้เยี่ยวมาเล่นอยู่หนองจับช้างบริเวณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนนะครับนี่ แล้วก็มีผักกูดนะครับ ผักกูดแล้วก็หญ้าแยงบึ้ง หญ้าแยงบึ้งหรือว่า หญ้ารีแพร ที่ลุงผอ.ว่านะครับเคยทำคลิปนี่ผักกูดนะครับผักกูด แล้วก็มีชะพลู โอ้อุดมสมบูรณ์มากเลยที่ นะดอกคล้านี่สวยงามนะครับ สวยงาม ดูพืชพันธุ์ที่ขึ้น นะครับ นะครับนี่ก็คือสภาพหนองจับช้าง นะครับ ใน หลวงพ่อก็ได้พาพวกเรามาดูกันนะครับมาดูกัน สมบูรณ์มากเลยที่บริเวณหนองจับช้างนี้นะครับเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีเฟิร์น นะมีเฟิร์นต่างๆขึ้น นั่นก็คือผักกูดนะครับที่เห็นนั่นคือผักกูดนะครับ แต่ว่าโดนอาโอมตัดนะครับใช้เครื่องตัดหญ้า นะเครื่องตัดหญ้า ตัดถ้าภายหลังตัดทีนี้มันก็แคระแกร็ง ก็เลยกลายเป็นต้นเล็กๆนะครับเห็นไหมดงผักกูดทั้งนั้นเลย ถ้าเลี้ยงดีๆให้ปุ๋ยดีๆลุงบอกว่าไม่ต้องทำสวนผักเลยเนี่ย นะเก็บผักกูดนี่ขายก็พอแล้วนะครับ เด็กหลายคนจะไม่รู้แล้วนะครับหนองต่างๆที่มีความสำคัญต่อหมู่บ้านเป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหาร นะครับอาหารก็คือเป็นที่อยู่ของปลาของ อะไรนี่เนี่ยครับยังเป็นร่องชัดเจนอยู่เห็นไหม อันนี้ยังเป็นในส่วนของที่ของ อาโอมอยู่นะ แล้วก็มี เห็นไหมต้นอุทิศนะครับนี่คือต้นอุทิศนะครับ บริเวณหนองแล้วก็มี นะครับก็มี นกกระยางสีขาวเที่ยวบินหาปลาอยู่แสดงว่าต้องมี น้ำขังอยู่นะครับ น้ำขังอยู่นี่บริเวณนี้เมื่อก่อนนี่เขียวดิกๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดจะมีเงาะมีอะไรของยายทาอยู่นะครับปลูก นะครับตอนลุงผ.อ.เด็กๆเห็นไหม นี่เห็นไหมยังเห็นร่อง ที่สมบูรณ์อยู่ นะครับยังเห็นเป็นร่องเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์ นะครับ นี่ก็คือสภาพของหนองจับช้าง นะหนองจับช้าง ซึ่งดูยาวเหยียดเลย คาดว่าน่าจะเป็นร่อง คลองศกเก่านะครับร่องคลองศกเก่า นี่คือหนองจับช้างหนอง โบราณ ของหมู่บ้านนะครับ ของหมู่บ้าน ซึ่งดูสภาพนะครับดูสภาพปัจจุบันเมื่อก่อนนี่น้ำจะไม่ขาดนะครับน้ำจะไม่ขาด หนองนี้ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าขุดเป็นสระเป็นอะไรนี่ก็มีน้ำเหมือนกัน นะครับซึ่งหนองจับช้าง นะครับก็เป็นสถานที่หนึ่ง ที่ เป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ก็ควรจะได้รับการบันทึกการจดจำไว้ เล่าให้ลูกหลานฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ลุงผ.อ.ก็ขอให้ พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดี กันทุกคนอย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe นะครับ ให้ลุงผ.อ.ด้วยใน YouTube ช่องลุงผ.อ.และก็ช่องพึ่งอ่าง Channel ให้ด้วยนะครับ